ท่านนะครับผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราพูดเรื่องปากกายี่ห้อ Parker นะครับ Parker ตัวนี้เป็นแบรนด์ของฝรั่งเศสนะครับ ผลิตในปี หนึ่งแปดแปดแปด ครับอ่าหนึ่งแปดแปดแปด นี่คือบริษัทจด ตั้งบริษัท หนึ่งแปดแปดแปด นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่าจริงหรือเปล่า นี่ ดูหมึกทุกอย่างโลโก้ หนึ่งแปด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  เลขสวยมากเลยนะครับอ่ะต่อ ตัวนี้ที่ให้ชมตัวนี้เป็นรุ่นของ Limited Edition นะครับ เป็นของ Parker นะครับ มาพร้อมกล่องเป็นรุ่น Urban Premium นะครับอ่าผมจะให้ดูว่า Urban Premium สวยไงแล้ว มาพร้อมเซ็ตกล่องแบบนี้อีกนะฮะโอ้โห ยิ่งของหายากใหญ่ แล้วข้างล่างนะครับ มีใบรับประกันด้วยนี่อยู่ด้านล่างนะ นี่มีพวกชุดใบรับประกันอยู่ด้านล่างนี้นะครับ อ่าก็ใบรับประกันก็จะเป็นแบบนี้นะ เนาะนี่ไงชุดใบรับประกันก็เป็นแบบนี้นี่อยู่ด้านล่างแล้วก็ใส่ให้เรียบร้อย อ่านะ เราก็มาดูว่า เออทำไมชุดนี้มันสวยอย่างไรเนี่ยนี่มาพร้อมกล่องพร้อมกล่องห่อฝาครอบผมให้ดูกล่องกล่องก็กินขาดแล้วดูความสวยงามของกล่อง นี่สวยงามมากไหมอ่ะเรามาดูว่า Urban ที่เขาใส่ให้มาเป็นรุ่นอะไรบ้างนี่ ตัวนี้เป็นของผมขอขยับนิดนึง ตัวนี้เป็นรุ่น Urban Premium นะครับลาย brown นะครับ แล้วตัวนี้เป็นรุ่น ball pen นะครับ คือปากกาลูกลื่นอ่ะส่วนตัวนี้เป็นรุ่นเปิดปลอกคือ อาร์ บี นะครับ เป็นโลนี่เป็น อาร์ บี นี่ ผมจะบอกว่าข้อดีของตัวของ ปากกาของ รุ่น Urban ครับ เห็นความเซ็กซี่ไหมความโค้งมนเขาเนี่ย โอ้โห เป็นปากกาที่สวยงามมากเลย ดูเลยครับความโค้งมนของเขาเนี่ย มันสวยจริงๆนะ เป็นปากกาที่ได้รับ award ด้วยนะ คุณลองไป search ดูแล้วกันว่าได้รับ award เลยนะครับ ตัวนี้ เป็นปากกาที่สวยงามแล้วก็น้ำหนักดีนะ จับปุ๊บถนัด ด้ามใหญ่คอคอดมีเอวคอดเนี่ยไหมแล้วก็น้ำหนักตรงดี ปกติปากกาจะเป็นทรงรานทรงถังเบียร์นะครับ เป็นโค้งถังเบียร์แต่อย่างนี้ไม่ใช่นะ โค้งทรวดทรงสวยงามแล้วก็สวยงามมากแล้วยิ่งทำสลักเลเซอร์นะยิ่งสวยครับ ส่วนถามว่าปากกาตัวนี้เป็นอะไร ตัวนี้เป็นรุ่น อาร์ บี คือเอ่อ Rollerball นะครับ เป็นเปิดปลอกพูดง่ายคือภาษาไทยคือเปิดปลอกอ่ะผมวางปลอกเห็นไหมครับว่าความทรวดทรงความสวยงามของเขาเนี่ย curve สวยงามมากเลยนะ นี่ผมจะเขียนไม่ได้เขียนก็เขียนแบบนี้นะครับ แล้วจับถนัดนะครับ ตัวด้ามจับนี่ผมจะวัดให้ดูไซส์เลยอะเอารู้เรื่องน้ำหนักก่อนดีกว่ากลับมาก่อนอ่ะถามว่าเมื่อกี้เราพูดถึง ปากกา Waterman แล้วนะครับปากกาของผู้บริหารเฉพาะนี่ อาร์ บี อยู่ที่ สามสิบสี่ ถือว่าพอสมควรเลยนะอ่ะแล้วถ้าเป็นของ Rollerball ตัวนี้อยู่เท่าไหร่อ่าไอ้ตัวนี้ ball pen นะครับ สามสิบสาม พอสมควรเลยผมบอกเป็นปากกาที่ผู้บริหารใช้นะครับเพราะปากกาหนักพอสมควร เรามาพูดถึงความทรวดทรงกันอ่ะ ทรวดทรงเราก็ต้องใช้ตัวนี้วัดนะเวอร์เนีย เวอร์เนียวัดนะ แล้วก็วัดตรงนี้ด้ามจับอยู่ตรงนี้ สิบจุดหก โอ้โห ใหญ่โต ถ้าตรงกลางนี้เท่าไหร่ สิบเอ็ดจุดเก้า โอ้โห ใหญ่มากเลยครับ แล้วตรงข้อตรงทรวดทรงเอวนะครับ อยู่ที่อะไร สิบจุดศูนย์ เห็นไหมผมบอกแล้วเป็นปากกาที่ แล้วด้านบนนะครับ อยู่ที่ สิบจุดศูนย์ แล้วด้านบนใหญ่สุดอยู่ที่ สิบ จุดสี่ เท่ากับเป็นปากกาที่สวยงามครับ ความเซ็กซี่สวยนะครับ สูง หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดสาม มิลนะครับ ความยาวปากกา อ่ะ กลับมาต่อ พูดถึงเรื่องปากกาตัวนี้ ถ้าใส่ปลอกนะ อยู่ที่ด้ามปลอกอยู่ที่เท่าไหร่ สิบสี่จุดเจ็ด โอ้โห มโหฬารใหญ่โตนะครับ ถ้าส่งด้านล่างอยู่ที่ สิบ เห็นไหมครับ บอกว่า ประมาณโค้งประมาณ สิบ แล้วด้ามจับเราอยู่มาตรงนี้นะ เราก็จะมาวัดตรงนี้นี่ ด้ามจับอยู่ที่ สิบจุดสาม เห็นไหมครับ โอ้โห ไปปากกาที่ใหญ่พอสมควรครับ ก็คือมา เก้าจุดเก้า เห็นไหมครับ มันเป็นทรงถังเบียร์นะครับ ตัวนี้ เอ้ย ทรงโคตรทรงนะครับ ตัวนี้ที่ สิบจุดแปด นะครับ อ่า มันจะเป็นโค้งเว้านะครับ โค้งเว้าทั้งอันนะครับ เป็นปากกาที่สวยงามมาก แล้วเราให้กับกล่องของของขวัญนะครับ ยิ่งแบบนี้เข้าไปใหญ่ โอ้โห ยิ่งไม่ต้องพูดถึงความพรีเมียมเลยนะครับ ดูดีมากครับ เหมาะสำหรับเป็นให้ของขวัญผู้ใหญ่นะครับ นี่ นี่ โอ้โห นี่ครับ แล้วก็เราทำเลเซอร์โลโก้ นี่คือสวยงามมาก ผมขยับให้ดูนะครับ เนี่ย ความสวยงาม เป็นนี้มาพร้อมกับกล่องแบบนี้นะครับ แล้วยิ่งห่อของขวัญนะ ยิ่งไม่ต้องพูดถึง โอ้โห ดูดีเกินมูลค่าราคานะครับ ถ้าอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ แล้วก็เรามีคำถามเกี่ยวกับปากกา Parker Montblanc Sheaffer Lamy นะครับ แล้วก็ Pentel นะครับ หรือปากกายี่ห้ออื่นก็สามารถส่งคำถามมาได้นะครับ ผมพยายามตอบให้มากที่สุดนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ